ทำไมวันนี้มันเหนื่อยจังเลยวะ ออกไปข้างนอกมาแป๊บเดียวไปซื้อของแป๊บเดียวปุ๊บอากาศนี่โคตรจะร้อนเลยวะ กลับมาห้องแรมปุ๊บโอเคยังชั่วอยู่มีแอร์เย็นๆอยู่ดี มาในเวลาขึ้นโรงแรมแล้วสินะปึ๊บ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  ชั้นแรกอะหมายความว่าไงวะ ปกติผมขึ้นชั้น หน้าซ้ายกับด้านขวานะทำไมตรงกลางยังเปิดนี่ปกติตรงกลางไม่ค่อยเปิดนะตอนนั้นอะ ทำไมหน้าซ้ายปิดวะ พนักงานนี่ยังบอกว่าลิฟต์พังอะ เออช่างเถอะที่ลิฟต์กลางลิฟต์กลางในเวลาขึ้นแล้วแหละ ปึ๊บ ในเวลาขึ้นแล้วนะ ชั้นที่1 2 1ปึ๊บ กำลังขึ้นสินะอ้าวไงเพื่อน ยิปเปอร์ยิป อะไรครับ นี่เราที่ไหนมาเนี่ย ฮะ700 779ชั้น What the hell was that dude แล้วนี่อะไรเนี่ย X O X O X O อะไรมึง ฮะ อะไรเนี่ย โอ้วัวนี่เดี๋ยวนี่เราที่ไหนเนี่ยแปลกๆละ โอ้ย โอ้ What the hell ต้องขอกราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยผมอยู่กับผมก้าวผมวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox กันใน map ที่มีชื่อว่า The Fun of the Elevator ผมหรือคือลิฟท์ที่โคตรจะตลกตลกเลยครับผมนะฮะซึ่งแบบนี้เป็นแบบแนวที่ได้ล่อเลียนแบบมาจากแบบแนว normal elevator หรือคือแบบแนวพวกนี้ธรรมดานี้ผมนะฮะที่เข้าในลิฟต์แล้วผมนะฮะมันจะเกิดเป็นสิ่งต่างๆครับเหมือนจะเป็นสุ่มสถานที่อะไรพวกนี้ผมนะฮะจะเป็นพวกมนุษย์ต่างดาวมั่งดาวอังคารมั่งที่ไหนมั่งแม่งอะไรไม่รู้เต็มไปหมดอะอะไรแปลกๆนั่นเลยที่กูยังไม่ที่ผมครับยังไม่ได้เคยคุ้นชินกับมันเลยผมนะฮะซึ่งวันนี้เราจะมาขึ้นลิฟต์กันนะผมนะฮะแล้วก็เราเจอกับอะไรบ้างครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมนะฮะ เราอยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ยชั้นที่178ที่หมายความว่าไงวะ วันนี้มาด่านแรกผมจะเจอกับอะไร เฮ้ยอะไรอ่ะมีเหรียญด้วยเก็บ1เก็บ2เก็บ3เก็บ4ทำไมมันไปเรื่อยๆวะ15นี่เหรียญเนี่ยเหรียญงวดนี้รวยรวยรวยเก็บเงินได้รวยรวยรวยโอเควันนี้รวยยับอ่ะ เก็บเก็บ เก็บเฮ้ยเอาแค่นี้เองเหรอไม่แค่นี้วะ ช่างเลย แค่นี้นะไม่แค่นี้ก็แค่นี้วะ มาด่านต่อไป อะไรอ่ะ ให้มีลูกศรชี้นี่ให้ผมเดินทำอะไรอ่ะ สวัสดีเหล่านักเต้นถึงเวลาปาร์ตี้เต้นรำกันแล้วหมายว่าไงวะ เพียงยืนบนที่ที่สีเขียวสีที่ระบุเอาไว้บนกระดานนี้นะขอให้โชคดีหมายความว่าไงวะ โอ้ย สีเหลืองโอ้เกือบแล้วโอเค โอ้ my god เจโอ้โหด้านล่างแม่ง เร็วขึ้นอะไรอ่ะสีเหลืองโอ้เกือบแล้วสีอยู่ใกล้ตัวสุดแล้วโอเค ก็ไม่เท่าไหร่นี่ สีอะไรวะ เขียวชิบหายแล้ว ไม่ได้แดกกูหรอก
ไม่ได้แดกกูหรอก
ต่อไปก็สีอะไรต่อ ไม่โอ้ยอยู่ใกล้อยู่ตรงกลางกูเลย โอเคโอ้ เร็วขึ้นเร็วขึ้นอีกสีอะไร แดงชิบหายแดง กูแต่ก็แต่ด่านแรกเลยเหรอไม่สิด่านที่สองนะมั้ง ด่านต่อไป อะไรเนี่ยอุ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหโอ้โห นี่สถานที่อะไรเนี่ย แคบชนบทยังไงโอ้โห รถเต็มหมดเลยนั่นหน้าคืออะไรอ่ะ นั่นหน้ามีนั่นต้อง หน้าต้องให้ผมข้ามไปผมนะนำรถด้วย ถ้างั้นก็มองซ้ายมองขวามองมามองไป โอ้โห จะข้ามได้ไหมเนี่ย โดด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  โอ้ เอาไงเอาใหม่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  โดดดิโดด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 เออยอมอย่ามายอมอย่ามายอม
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
เออ ยังไม่ทันได้ถึงเดินเลยด้วยซ้ำโอ้ อะไรอ่ะเฮ้ยเอ้าทำไมผมนั่งอยู่เนี่ยเฮ้ยโอ้โรยไอติมโอ้ยชิตโอ้ไอศครีมเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ไอ้ เฮ้ยยาวเลยโอ้สวัสดีครับคุณตลกนานแล้วก็โอ้ยเฮ้ยปล่อยพอ
Nope.
ผมยังเดินไม่ได้เนี่ยโอ้ ผมทำอะไร จากที่จะจับมาข่มขืนเหรอข่มขืนว่าโอ้วันนี้ ท่านต่อไป อะไรเนี่ย Hello, I get you sure remember me for your last experiment well. I am here with a new ID หมายความว่าไงวะ What if you the tree and transform tree of you in the sun down the monster หมายความว่าไงวะ เฮ้ยหมายความว่าไง หมายความว่าไง มันหมายความว่าไงอ่ะเฮ้ยอะไรหมายความว่าไงมึงปล่อยกูปล่อยกูมึงปล่อยกูมึงปล่อยกูลากกันเลย เหรียญ เหรียญเหรียญ นั่นนอกมาสำรวจได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ว่ะ มึงต้องการอะไรให้ไอ้เกย์เอา What the f dude แค่เนี้ย ด่านต่อไป อะไรเนี่ย ฮะ เฮ้ย ซื้อลูกโป่งให้ด้วย เงี้ยวเอาไอ้ดูมาดีเพื่อน ถามคนที่ซื้อลูกโป่งนะคุณข้าวนภัส PGZ PGZK ก็แต่
Thank you, Dark Souls.
ผมต้องไปที่ไหนต่อวะเนี่ย แล้วทางนั้นคืออะไรป้องกันหมายความว่าไงวะ ครับผมซื้อมาแล้วผมนะฮะนี่ไงเฮ้ย แล้วทำไมโต๊ะกูเป็นโซฟาวะ What the heck เฮ้ย ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ทำไมกูเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ย ลิฟต์ด่านต่อไปครับผมเฮ้ย นี่มัน Backroom Oh my god นี่เราใน backroom แล้วงั้นเหรอนี่ เราไปทางไหนต่อวะเนี่ยโอ้ชิบหายเขาวงกตซะด้วย
สวัสดีครับ
ว้าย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 ทางตันทางตันเฮ้ยไม่ดีเฮ้ยไม่วิ่งนะว้าย แม่งวิ่งเร็วไม่ได้ด้วย กูในของกูเนี่ย เฮ้ย อะไรอะ ไฟดับอ่ะฮะ
Oh my god!
โอ้ my god ปากกดเลเซอร์เหรอ ก็งั้นก็สวยดิ ปึ๊บ โอ้ยโอ้โหมือกูลงไม่ได้ด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บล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 บปึ๊บ ลบ ลบ เป็นไงล่ะ เป็นไงต่อวะโอ้โหอันนี้ยากเลย โอ้โห ปึ๊บโอ้ หมดเวลาเร็วจังวะ ด่าน ต่อไปว้าย อะไรวะว้าย กูไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอากูโดนจับเฉยแล้วไม่มีคนอยู่ไอ้ชิบหายเฮ้ยมึงปล่อยกู เฮ้ยไอ้มันไม่มีคนอยู่ในลิฟต์กูแล้วใครจะมาช่วยกูได้แล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแล้ว ปล่อยกู ปล่อยผมกูไม่อยากตาย
ท้องยังหมา
กูโดนลาวาแล้ว ไอ้เหี้ยกูโดนตาย ลาวาเผาตาย ในที่สุด ก็เจอเพื่อนสักทีเว้ยแล้วด่านต่อไปคืออะไรเอาเดอะล็อก เอาอันนี้เดอะล็อกทำไรหรอ ทำหน้าหึ่งทำไม เฮ้ยอะไรอะไรอะไร เว้ย ความกดของหิน เดอะร็อก นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย เดอะร็อกแม่ง เฮ้ย มึงคือมาในลิฟต์ด้วยเหรอ
Yes.
หน้ามันโอ้ย The Rock Dude นี่มึงใครวะเนี่ย โอ้อยากกินนานจังเลยนะน่าจะอร่อย มานาต่อไปครับผมเฮ้ยอะไรอะปลากลัวเหรอเฮ้ยปลากลัวผมชอบอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บว้าย ให้ตายเลย เกิดขึ้นวะโอ้ยโอ้ย ปึ๊บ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 ปลากลัวเก่งแล้ว ปึ๊บปึ๊บอ่ะ ย่านิดเดียว มาจะหมดไหมเนี่ย โอ้นิดเดียวเองอะไรวะนิดเดียวเองวะ แม่งเกมมาเมื่อกี้แล้วอะไรอ่ะเฮ้ยไอ้ดูอะไรมึง เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ มึงอ้วกใส่เพื่อนๆกูแล้วโอ้โห ตอนแรกกูนึกว่านะกระโปรงสีเขียว <laughs> ก็ เพื่อนๆแล้วนี่เฮ้ยเพื่อนขอโทษได้ไหมอยากได้ถ้วยอ่ะ
Nope.
ได้มาจากไหนอ่ะเพื่อนนะเจ้าเป็ด คืออย่างนี้นะ เราได้มาจากการปากัวรูปแบบหนึ่งเว้ยถ้าเกิดนายปากัวชนะจะได้ถ้วยรางวัลอย่างนี้มาเลยเข้าใจนะ โอ้จริงเหรอได้มาเลยได้เลย ต่อไปผมโอ้ my god นี่มันฝนทาโก้โอ้ my god อ่ะเฮ้ยขอกินได้ไหมอ่ะขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยขอหน่อยหนึ่งขอหน่อยหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยได้แล้ว โอ้ my god อ้าวนี่คือกินแล้วหมดเลยเหรอ What the heck was that dude แค่นี้โอ้โห เฮ้ยอะไรอ่ะ ดาบปรากฏในคลังของคุณแล้วกำจัดผู้เล่นให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะชนะ ขอจัดการหน่อยนะเพื่อนไม่นะไม่นะไม่นะเอ้ย เอ้า What หมายว่าไงวะเอ้ากูฆ่าได้เฉย เอ้า
What?
เพื่อนแม่งก็เอ้า ย่า <laughs> เป็นไงล่ะไอ้ดื้อเป็นไงล่ะเบคอนเห็นกูไหมล่ะในถ้วยกลางวันเนี่ย <laughs> อะไรอ่ะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น อะไรอ่ะ ไอเบคอน เฮ้ยไอเหี้ย ทำไร นี่กูวะอันนี้กูใช่ปะ ไอ้เหี้ยไม่งเป็น <laughs> ไอเบคอนไอ เบคอนยู ด่านต่อไป อะไรอ่ะเฮ้ย ลูกศรชี้เฮ้ยอย่าแล้วไม่ปิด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 เดี๋ยวปาน่าจะปาโค้ดได้เลยผมขอขยายหน้าจอก่อนปึ๊บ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  ปึ๊บ ปาโคปาคัวปาคัวปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ นี่ปึ๊บ ปึ๊บ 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 ปึ๊บกระโดดปึ๊บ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 อย่าตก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 ขอร้องขอร้อง ปึ๊บน้ำพิษโอ้โหสารกัมมันตลา กัมมันตลาเฉยสารกัมมันตภาพรังสีเหรอโอ้ my god ตึ๊บกระโดด ถึงแล้ว เฮ้ยในถ้วยด้วย โอ้ my god สวยที่ถ้วยกลางวัน ปลากลัวเอาตัวรอดจากน้ำกัมมันตรังสีได้ผมนะฮะแจ๋วเลยว่ามาด่านต่อไปครับเฮ้ย ทำไมมันมืดอีกแล้ววะ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ my god แม็กโคโอ้ my god
My God, it's a black hole!
มันดูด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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาหัวกวางดูดเอาเฮ้ย เดี๋ยวโอ้ my god อย่านะอย่านะอย่านะ อย่าแล้วโอ้ แล้วเดี๋ยว
มึงใครเนี่ย
ผัวกู ผมกูหาโอ้ my god ต่อไปเฮ้ยอะไรอะ สวัสดีทุกคน ฉันชื่อมิสเตอร์บอร์ดฮะได้เวลาที่แสดงจริงๆแล้วหมายว่าไงวะ ทุกท่านจะถูกถามหนึ่งอยู่หนึ่งคำถามใครตอบผิดจะต้องตายหมายความว่าไงวะ ผู้ที่ตอบถูกจะได้รับความสำเร็จและปรากฏ และจะปรากฏในตอนท้ายๆมา รากที่2ของ4คืออะไร รากที่2ของ4คืออะไรวะ เน็บหนักต่อไปครับผมเฮ้ยอะไรอ่ะ ทำไมพื้นที่นี้มาแต่มันขาวจั๊วเลยเนี่ยโอ้โหเป็นซอต้อนรับสู่โลกของฉันและนี่คือโลกที่เต็มไปด้วยแรงโน้มถ่วง แรงโน้มถ่วงที่ โลกที่ไอ้หน้ายิ้มนี่มันสร้างขึ้นมาฮะ เฮ้ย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 
Oh my God!
อ๋อ เฮ้ยได้โอ้ my god เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โห เฮ้ยมันแรงโน้มถ่วงกันนะ ทำไมตัวผู้หญิงเนี่ยมันแยกส่วนจังวะ อะไรอ่ะ Rocker Make Master เหรอ Oh, hey guys, the new update to our world has made the past complete any grade หมายความว่าไงวะ And I can paint on the back on the normal myself. Please help me paint them หมายว่าไงวะ หรือว่าให้เราต้องช่วยเขาระบายสีบริเวณ map นี้ทั้งหมดอะ เราต้องทำให้เร็วที่สุด ขอโทษนะ ขอให้สนุกและมีความสุขนะ หมดยัง หมดแล้วครับผม นี่ขอบคุณขอบคุณทุกเธอมากนะที่ช่วยฉันน่ะ ไม่เป็นไรหรอกนะเจ้า Rocket Master ฉันรู้ว่าเธอจะไม่ได้ทำให้ความระบายสีแล้วขอบคุณมากแต่ไม่ต้องห่วง ฉันจะทำระบายสีนี้ให้หมดเอง ลาก่อนนะ Rocket Master ก็ประมาณนี้นะผมนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ใครชอบอะไรครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมด้วยนะด้วยนะครับผมนะฮะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นฝากคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยนะผมนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ ก็แต่ด่านต่อไปเป็นด่านอะไรต่อไปวะเนี่ย ด่านต่อไปอะไรวะ มันมืด เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย มันถือค้อนมาถือค้อนมาถือค้อน คุณเป็นใครจ๊ะ หวัดดี Hello. A paladin at the passport has entered the U elevator. Let me find them. หมายความว่าไงวะ ให้ฉันเข้ามาด้วยเหรอ เออไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ อ้าว เธอโดนเตะออกจากเกม What the heck ใจโดนแคร์ โอ้โห เออแม่งหน้าโทรขึ้นเต็มหน้ากูเลยให้ตายเนี่ย
Now I'm chasing, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost.